เดี๋ยวคุณช่วยดูแลแก้วเบญจรงค์ใบนี้ด้วยนะคุณเปิ้ล กว่าผมจะได้มามันลำบากนัก
รับรองเลยนะคะว่าเปิ้ลจะดูแลแก้วเบญจรงค์ใบนี้อย่างดีที่สุดและระมัดระวังให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ว่างๆหรือทำอะไร ลือรีบๆหาเบอร์เฮียตงให้อ้วนรวยเลยป้าจะรีบไปส่งของ
เฮ้ยคิดว่าเป็นนางเอกMVไงเดินแมงสัมปทานมึงสิ
พี่ ซาเล้ง พี่ซาเล้งรอหนูด้วย พี่คะโอ๊ยได้ยินไหมเนี่ยพี่ซาเล้ง พี่ซาเล้งรอด้วยหยุดก่อนพี่ พี่ซาเล้ง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล นั่นใช่ร้านกอบกิจการแก้วหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับผม
เออคือมีแก้วเบญจรงค์ลายดอกพิกุลไหมคะ
ลายนี้เหรอฮะไม่มีนะครับ
ไม่มี
ครับผมเสียใจด้วยนะ
โอเคโอเคค่ะค่ะค่ะ
ครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
ค่ะนั่นใช่ร้านกุ้งเซรามิกหรือเปล่าคะ
ใช่ มีอะไร
ค่ะค่ะพี่คือหนูกำลังตามหาแก้วเบญจรงค์ลายดอกพิกุลนะคะพี่มีไหมคะ
ไม่มี ไปตามหาที่อื่นไปนี่มันจะ2 ทุ่มกว่าอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
เออ คนจะหลับจะนอนอะไรก็ไม่รู้
ในที่สุดฉันก็หาเจอจนได้ <laughs> ซอยอารี มันอยู่ตรงไหนวะ พี่คะ
ครับ
มีแก้วเบญจรงค์ลายดอกพิกุลไหมคะ
อ๋อมีครับ
ใกล้จะถึงความจริงแล้วยีเปิ้ล <laughs> จริงเหรอคะพี่ งั้นหนูขอซื้อใบหนึ่งค่ะ
อ่าแต่
แต่อะไรล่ะคะ เท่าไหร่ก็บอกมาสิคะ แพงเท่าไหร่หนูก็จะซื้อ
แก้วใบสุดท้ายพี่ผู้ชายเสื้อเทาเพิ่งซื้อไปเองครับ
ค่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ
เออ แต่ฉันหาทั่วแล้วจริงๆนะเว้ย ฉันหาไม่เจอแกใช่ฉันทำยังไงวะ ฉันคงต้องกลับไปขอโทษเจ้านาย แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่ทำลงไปว่ะแก
แล้วก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าของขวัญที่เป็นที่นิยมในปีใหม่ปีนี้ ก็คงไม่พ้นเครื่องแก้วเซรามิกและเครื่องแก้วคริสตัลต่างๆ ซึ่งเรานั้นได้สัมภาษณ์เจ้าของร้านคือคุณสุเจ้าของร้านโบฮีเมียเชนคริสตัลไปแล้ว ตอนนี้ครับเราอยู่กับลูกค้าที่ใช้บริการในร้านนี้ครับ สวัสดีครับ เราจะมาถามความรู้สึกเขาว่ามีความรู้สึกยังไงกับการใช้บริการในร้านนี้ครับ
ค่ะก็สำหรับร้านนี้นะคะมีของมากมายหลายอย่างให้เราได้เลือกสรรเลยนะคะเราเนี่ยสามารถแบบว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดภายในร้านนี้ได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะเจ้าของร้านนี้น่ารักมากๆเลยค่ะเป็นกันเองที่สุดเลยค่ะ
นั่นก็คืออีกความรู้สึกหนึ่งของทางลูกค้าภายในร้านนี้นะครับ วันนี้เราก็ขอขอบคุณเจ้าของร้านคือคุณหนุ่ย
เฮ้ยเฮ้ยแกแค่นี้ก่อนนะฉันเหมือนจะเจอแล้วว่ะ
เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำ
เออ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 
ครับวันนี้ครับเราก็ขอลาไปก่อนและครั้งหน้าประเด็นไหนประเด็นร้อนเราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกับเราแน่นอนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
น้องทั้งหมด60 บาทไอ้น้อง
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
นี่คงจะเป็นพรหมลิขิตของเธออีกครั้ง คุณเชื่อเรื่องแบบนี้ไหม แต่ผมว่า เธอคงไม่เชื่อหรอก จริงไหม สาวินี
อยากบอกว่ารักเธอ ว่ารักเธอทุกวันให้จำขึ้นใจ แต่มันไม่พอ ใช่ไหม เป็นเพียงคำหนึ่งคำที่พูดไป อยากบอกว่ารักเธอ ว่ารักเธอ รักเธอจนหมดหัวใจ ขอสัญญาจากนี้ตลอดไป ทั้งหัวใจจะทำเพื่อเธอ ก็เท่านั้น